สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ MSRKZ และวันนี้ เราอยู่กันในแมปแหกคุกนะครับจริงๆเราก็เคยหลบหนีจากคุกมาแล้วคลิปหนึ่งนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะก็ไปหาดูกันได้นะท่านผู้ชมจริงๆผมอยากจะเป็นตำรวจในคลิปเนี่ย แต่ว่าผมกดแล้วมันไม่ให้ผมเป็นเหมือนคนจะเต็มหรือเปล่าโอ้ตำรวจเต็มเลยว่ะ เฮ้ยผมเดี๋ยวผมจะเดินแบบผมจะเดินแบบเป็นมิตรนะ ดูดิคุณตำรวจโอ้คุณตำรวจโอ้ คุณตำรวจ กูเป็นมิตรนะ ไม่ยิงกูไม่หยุดเลยอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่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  โอ้บอล ผมจะเป็น เมสซี่แล้ว ใส่ถังขยะ อะไรใส่ถังขยะ อืม กิจกิจวัตรนักโทษครับกิจกรรมนักโทษ โว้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  กิจกรรมนักโทษโอ้ไม่เตะแล้ว <laughs> ไอ้ตำรวจ คือภาคนี้นะครับมันมันเป็นภาคสองนะเราก็สามารถต่อยได้ด้วยโอ้โหตำรวจแม่งยิงไม่หยุดเลยงี้ต้องแหกคุก เอ้ยมึงยิงนักโทษเหรออืมอืมอืมต่อยมันต่อยมันมึงแล้ว ต่อยมันเอาเอากูโดนล็อกเอากูโดนล็อกกูโดนล็อก กู กูต้องกลับเข้าคุกอีกแล้วสินะเนี่ย เฮ้ยต่อยมันมันลุมต่อยลุมถึงลุมถึงตายมึงมึงตายเป็น ตำรวจแล้ว เราก็นักโทษแล้วนักโทษแล้วนักโทษแล้วเจอกับตำรวจแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมอบมันจะได้ยิงไม่โดน นี่ไงนี่ไง เออ ตำรวจแล้ว เฮ้ยเฮ้ยผมเลือกตัวได้ด้วยผมจะผอมหรือผมจะไม่ผอมอ่ะ <laughs> งั้นเอาผอมเลยก็แบบอดข้าวนานไง อันนี้อะไรอ่ะนักโทษ อันนี้คืออะไรไขควงพลาสติก ค้อนทุบอุ้ยนี่มันอาวุธทั้งนั้นเลยที่วันเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณตำรวจเดี๋ยวกูยังไม่ได้ทำเลยแล้วมึงตีกูได้ยังไง เดี๋ยวผมจะออกไปเดินดูนะ มันจะมีตำรวจทรยศบ้างไหมนะ เฮ้ยเฮ้ย ผมเห็นก๊าซสีแดงเฮ้ยผมคนดีตำรวจอย่ายิงผม ถ้าคนดีจริงเขาไม่เข้าคุกหรอก <laughs> อันนี้ก็คือไม่ดี ตอนเขาทำอะไรกันอะ ก่อความวุ่นวายเหรอ กินข้าว โอเค เฮ้ยคนไทยเหรอ <laughs> เฮ้ยโกโจโกโจซาโตรุติดคุก <laughs> หวัดดีทำไมไม่ใช่กลางอาณาเขตแล้วก็ออกไปเลยอะ ท่านผู้ชมผมเจอโกโจติดคุกอุ้ยโกโจต่อยเลยเอาว่าโกโจอะลุกเลยเวล่ะฮะ เอาไปเลยฮะเดี๋ยวผมจะต่อยโกโจโกโจโกโจกูต่อยเลยกูต่อยโกโจ โกโจมึงมาดิกูต่อยมึงเอง เออต่อยโกโจซาโตรุโกโจซาโตรุโกโจ กลางอาณาเขตให้ดูหน่อยสิ กลางอาณาเขตหน่อยดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคาร์บอยคาร์บอยน้องคาร์บอย โอ้ยแม่งถือมีดด้วยโกโจใช้มีดนะ โกโจศัตรูโอ้ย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 โกโจจุกเก่งเอาตายเลยเอ้าเฮ้ยตำรวจ
弱いもん。
มันฆ่าไม่ใช่กูไอ้กล้วย มีคนฆ่าโกโจซาโตรุ นี่มันขาใหญ่เลยเนี่ยขาใหญ่แดนเซ่นั่งด้วยคนเลย ที่นี่มีแต่ขาใหญ่ที่เขานั่งกันดูดิ ใช่ไหมเบคอนหน้าหน้ารอแล้วก็เบคอนหน้าปกติ ดี ไอ้น้อง <laughs> ดีไอ้น้อง <laughs> ขาใหญ่อะเราต้องสวัสดีแบบขาใหญ่นะโอ้ ขาเล็ก ขาเล็กเลยเป็นปาริโอเลยตอนนี้แม่งยิงกูตายเลยวะเนี่ย กบฏดิกบฏกบฏ กบฏดีกบฏอยากออกจากคุกอะนี่เอามาตัวนี้ เบคอนนี่เอามาตัวนี้ มาตัวนี้ เปิดให้หน่อยอุ้ยอุ้ยแจมสุดสุดยอดเลยสุดยอดสุดยอดไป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  ไปแล้วโอ้ยตำรวจแม่งเฝ้าเดี๋ยวกูไปแล้ว โกยเถอะโยมโกยเถอะโยมไปแล้วจ้า อุ้ยต้องขอบใจไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มนั่นน่ะ รถใครไม่เนี่ยกูขอกันแล้วกัน เดี๋ยวชาติหน้าจะมาตอบแทนเดี๋ยวกูโกยตีนไปแล้วโอ้ยรถขโมยได้ไหมนะ ขโมยได้จะจะได้ไม่ต้องเดิน สมแล้วที่เป็นโจร โจรทุกอย่างกูเป็นโจรเว้ย อ้าวรถรถรถ โอ้ รถไม่เห็นดีเลยเฮ้ยขึ้นมารถ โอเค ขึ้นรถเขาแล้วเขาก็พังครับไปดีกว่างั้นอะ เฮ้ยผมออกจากคุกได้แล้วด้วยการกบฏจากตำรวจด้วยกัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผมรีตัวเลยได้ไหมเนี่ย ตอนนี้ผมได้เป็นมหาพันกองโจรนะครับ ไหนดูซิมีอะไรให้เราใส่มั่ง อันนี้คืออะไรเอ่ยหน้ากากหน้ากากสีแดงมึงเด่นมากอะ เฮ้ย ชุดสูทสีขาวเหมาะกับคาร์บอย <laughs> นี่เด่นตีนแบบหิวเลยเนี่ย เอ๊ะใส่ใส่หน้ากากไง โอ้ย เป็นรุ่นใหญ่แล้วตอนนี้ อะไรมาเฟียมาเฟียเท่านั้นโอ้โหมาเฟียเท่านั้นแปดสิบลบมากแล้วผมไม่ใช่มาเฟียเหรอ แล้วผมเป็นอะไรอ่ะ My best ball โอ้ยเพื่อนมีปืนด้วยวะ เอาปืนมาจากไหนวะ โอ้ออกมาข้างหลัง เดี๋ยวผมหาปืนก่อนมันน่ามันน่าจะมีปืนหลบๆซ่อนๆอยู่แถวนี้นะ มีไหมปืนแบบหลบๆซ่อนๆอ่ะ อืม ขึ้นมาบนหลังคาแล้ว ไม่มีปืนอ่ะ ในเนี้ยในนี้ก็ไม่มี มันน่าจะมีอยู่สักที่ดิ นี่ก็ไม่มี อันนี้ใครเนี่ย มวย โอ้ย เรียนมวย boxing มวยไทย โอ้ย คาวบอยเขาแบบ สมัยนี้เขาไม่ใช้ไม้เบสบอลแล้วเหรอวะ ไม่ใช้ boxing มวยไทยแล้ว ผมเบิกรถได้ไหมเนี่ย เบิกรถ รถจี๊ป โอ้ย มีหลายรถด้วย แต่ผมชอบรถสตรอเบอรี่ ไม่มีหรอกรถสตรอเบอรี่อะไรเถอะ อุ้ย นี่มันรถตู้จับเด็กในตำนาน เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไม้เบสบอลด้วยด้วยไหม อยากได้ไม้เบสบอลด้วยอ่ะ โอ้เอาไม่ได้แล้วโอ้ แล้วปืนกูก็ไม่มีอ่ะ เนี่ยของมาเฟียเท่านั้นโหเราไม่ใช่มาเฟียมันก็เราก็ใช้ไม่ได้แต่กูมีมวยด้วย เฮ้ยนี่มันรถตำรวจนี่ มีตำรวจมาที่นี่เหรอ งั้นผมจะเนียนเป็นตำรวจแล้วกันไปะ ได้ยินเสียงยิงไงป๊อกปิ๊กป๊อกปิ๊กป๊อกปิ๊ก โอ้นั่นไงคุกเจอแล้ว กูอ่ะมือเปล่ากูหาปืนไม่เป็น <laughs> ก็เลยมามือเปล่ามาแล้ว นี่จอดรถไปตรงนี้ ดูยังไงก็ไม่น่าใช่ตำรวจนะเราอ่ะ อ๋อตรงนี้ที่เรียกรถใช่ไหม อืมกระโดดเข้าไปโอ๊ยกระโดดเข้าไปอย่างเท่ ไอ้ตำรวจกูเป็นมวยนะ ไอ้ตำรวจ เข้าหรือเราจะเข้าไปใส่มันในสถานีเลยไหม นี่นี่เข้าไปใส่ในสถานีโคตรเก่าอะ <laughs> โคตรเก่าในตำนานเอ้ยตัวนี้ปีนได้ โอ้ยภาคนี้ทำมาดีเลยเนี่ยแบบมีแบบทางแอบทางลอดอะไรเยอะแยะอยู่ โอ้ยเจอคนอยู่บนหลังคา มันโดดออกไปแล้วมา วิชามวยไทย พลังของข้าคือก๋วยเตี๋ยวเคยเคยได้ยินไหม กระโดดลงมาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแอบกันแอบกันแอบกัน เดี๋ยวมีคนเห็นนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตอนนี้ยังไม่มีใครเห็น เพราะ มันคือเคล็ดลับวิชาก๋วยเตี๋ยว โอ้ยมาสู้แล้วเว้ยไอ้พวกเวรไอ้ตำรวจเวรกูนักมวยต่อยเลยต่อยต่อยต่อย เฮ้ยกระโดดไอ้พวกเดียวกันไอ้เอ้าแต่คนอื่นไม่ใช่ โอ้ยว้าวว้าวโอ้โหไม่อยากก๋วยเตี๋ยว no กูเพิ่งออกไม่ได้เลยโอ้กูโดนจับเลยโอ้โห วิชาก๋วยเตี๋ยวกูจบเลยอ่ะ โอ้ ชุดส้มเลย เฮ้ยได้เวลาออกไปบิณฑบาตแล้วปล่อยกู โอ้ ขอบคุณครับแต่มึงโดนมือไฟหลังยังมึงขอบคุณอะไรวะฮะเบคอนนี่หน้ารอ หน้ารอเลย โอ้โหแม่งเต็มยศกับทุกคนเลยถ้ากูออกไปกูตายแน่เลยเนี่ยเฮ้ยไปดิเพื่อนไปดิเพื่อนไปดิไปดิ เร็ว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  สวย วิ่งวิ่งวิ่งไม่วิ่งวิ่งไม่สาวนะวิ่ง อย่าหยุดวิ่งพวกเราอย่าหยุดวิ่ง ไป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 หยุดวิ่งเท่ากับ หยุดวิ่งเท่ากับตาย โอ้วิ่ง รถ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  ลาก่อนลาก่อนวู้ฮู้โอ้ยแหกคุกได้ไปอย่างบุดหวิดต้องขอบคุณไอ้หนุ่มอายุสิบสามปี ว้าว ลาขาดแล้วไอ้คุกนรกอินเพลดาว ปั๊มน้ำมัน โอ้เฮ้ยผมรอดเลยท่านผู้ชม <laughs> ผม ผมเหนื่อยมากเลยอะคลิปเนี้ย มีปืนไหม อยากกลับไปแก้แค้นเลย โอ้ถ้าไม่ได้มันแล้วไม่ได้ออกแล้วจริงๆป่ะ แล้วที่กูขึ้นไปไหนเนี่ย นี่คืออะไรที่นอน ขึ้นมา มีปืนไหม ไม่มี โอ้โหเกือบไม่รอด ไม่มีปืน ไม่มีปืนแล้วขึ้นมาทำไมอ่ะเอ้ยมีด่านฟ้าอีก เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ ยูซี่ เรีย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 ไม่สมจริงครับเล็งก็ไม่ได้เล็งไม่ได้ไม่ ไม่เป็นไร ได้ปืนมาก็โอเคแล้วตอนนี้ เหมือนข้างบนมันจะมีปืนนี่นะอ๋อมันมีปืนแบบซุกซ่อนอยู่ตามตึกใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยอันนี้อะไรแดงๆอ๋อโรงพยาบาล จำเป็นโอ้ยมีชุดยาด้วย รักษาตัวเองเอาเก็บขึ้นมาไม่ได้อีกเอาโอ้โหใช้แล้วใช้เลยไม่น่าเลยกู เฮ้ยเลื่อยไฟฟ้า อุ้ย Chainsaw Man เพลง Chainsaw Man ขึ้นแล้วตอนนี้ อืมก็เป็น Chainsaw Man เป็นปีศาจเลื่อย ปีศาจเลื่อยยนต์นะเปล่าปีศาจพูดไปเรื่อย อืมเอากำปั้นเก็บไปเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้แล้วกำปั้นนะ อะไรอะ เอ็ม หกสิบ โอ้ย เอ็ม หกสิบ เรีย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 เฮ้ยได้ของดีโอ้โหโหโหเอ้ยผมไม่ได้กดยิงนะมันยิงไม่หยุดเลย ในเวลาล้างแค้นแล้ว เวลานี้มาถึงแล้ว เอาเอาหยุดยิงไม่ได้เดี๋ยวเอาเอา ผมว่าเวลานี้มาถึงแล้วท่านผู้ชมผมจะกลับไปถล่มคุกนรกอินเพลดาวนะครับ แล้วผมจะช่วยบอนนี่ออกมาเอง เฮ้ยมันมันชื่ออะไรวะ อีอีตัวที่มันเป็นกระเทยเอาปุ่มกูบั๊กไปแล้วท่านผู้ชมเอา ปุ่มผมบั๊กไปแล้วเอา เรียบร้อยเดินไปครับจังหวะนี้ รถ รถน้ำ ของจริงโอ้ยคุกอยู่ข้างหน้าเอง มึงเจอกูนี่ปีศาจเลื่อย Chainsaw Man มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยกูเห็นใครไล่ตีอยู่ข้างบน อูซี่มาแล้วไอ้นาง อ๋อพวกเดียวกัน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  เอออันนี้พวกนักฆ่านะ สีแดงครับถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ อันนี้มันนักโทษใช่ไหมเนี่ย ทำไมไปเกาะอยู่ตรงนั้นนะ โอ้โหอะไรวะหน้าตายเลยตัวนี้ต้นไม้ โอ้ตำรวจตำรวจเฮ้ยตำรวจเห็นเราแล้ว นี่กูยิงนะกูยิงนะกูยิงนะ กูยิงไม่หยุดนะกูยิงไม่หยุดนะ ปืนกูบั๊กด้วย เฮ้ยท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยว reload ก่อนโอ้ยตำรวจมา ว้า Chainsaw Man เอาเหี้ย Chainsaw Man เลื่อยเลื่อยยนต์เลื่อยยนต์เลื่อยยนต์ว้าวอย่ายิงกูอย่ายิงกูเลื่อยยนต์เลื่อยฟ้าเลื่อยไฟฟ้าเลื่อยยนต์เลื่อยยนต์วู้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  อูซี่เนี่ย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 เฮ้ยมึง reload เสร็จสักทีดิวะ ฮึบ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 เสร็จยังเออเสร็จแล้วยิง แล้วยิงเสือกไม่ติดบั๊กให้กูด้วยเอ้ยติดบั๊กแล้ว โว้โว้โว้ผมเลี่ยเลี่ยหนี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  ตายแล้วมึงตายแล้วมึง ได้เวลาเพนได้เวลาเพนได้เวลาเพน บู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  เกือบไม่รอด เฮ้ยมันตามมาทำไมอ่ะ ปืนบั๊กดิวะปืนบั๊กปืนบั๊กให้กู เลื่อยไฟฟ้ามาแล้วบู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  เอ้ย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 ตายเออเออเออ เกือบเกือบไปแล้วเพื่อน โอ้ย นายคนไทยเนี่ย ไปไปต่อครับพวกเราไป โหเหนื่อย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  ก็เป็นไงท่านผู้ชมสำหรับคลิปในวันนี้นะผมก็แหกคุกมาได้สำเร็จนะขอจบเลยแล้วกันท่านผู้ชมผมเริ่มแสบคอ ก็เป็นไงท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ไหมถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องเราด้วยนะครับผมอุ้ยส่วนคลิปหน้านะจะเป็นเกมอะไรจะเป็น map อะไรเราบอกฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม แม่งโอ้โหมีปืนเต็มเลยท่านผู้ชม แต่ผมแบบ ผมคิดอะไรดีๆออกนะครับ โอ้ยโอ้โห ปืนโคตรดีอ่ะ เอาเป็นว่าจบเลยแล้วกันเดี๋ยวติดเล่นเดี๋ยวติดลม <laughs> ไปแล้วครับผม ได้เวลาพีชีพ
<laughs> 大丈夫でしょ。だって君弱いもん。